ก่อนจะทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องของเหล็ก เรามาสำรวจกันหน่อยดีกว่า ว่าภายในโรงเรียนนี้จะมีอะไรทำมาจากเหล็กอยู่บ้าง
เป็นเหล็ก
เสาไฟ
เป็นเหล็ก
เมื่อเหล็กมีความสำคัญต่อเรามากขนาดนี้ ก็ได้เวลามาเรียนรู้เรื่องของเหล็กให้มากขึ้น ด้วยการทดลอง ก่อนอื่นต้องต่อวงจรไฟฟ้า การทดลองเกี่ยวกับไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่แรงสูง เด็กๆที่ดูอยู่ทำโดยลำพังไม่ได้ ต้องทดลองภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญนะครับ นักทดลองนำไส้ดินสอของน้องๆมาต่อกับวงจรไฟฟ้า การทดลองนี้พวกเราคุ้นเคยเป็นอย่างดี หลอดไฟไส้ดินสอ คราวนี้ถ้าหากเราไม่มีไส้ดินสอล่ะ วัสดุอะไรกันนะ ที่จะใช้แทนไส้ดินสอ แล้วทำให้หลอดไฟส่องสว่างได้ ระหว่าง ลวดที่โค้งเป็นลอน ไส้ปากกา หรือว่าเทียนที่มีไส้เทียนยื่นออกมาทั้งสองด้านแบบนี้ อ้าว ได้เวลาระดมความคิดพิชิตโจทย์การทดลองแล้ว
2 นาทีไส้เทียนเร็วไส้เทียน ไส้เทียน
แล้วไง
แล้วอันนี้มันเป็นพลาสติกมันก็ไม่ได้
พลาสติกก็ไม่ได้
เฮ้ย
ตัดออกไปอย่าง
อันนี้ดิ
อันเนี้ยไส้เทียนมันเหมือนมีไอ้นี่วะ กำมะถันอะ กด
ไม่มี
มีกำมะถัน
ไอขดลวดดีกว่า
เราใช้เหล็ก
ขดลวดดีกว่า
ขดลวด
ขดลวดมันกว่ามัน
4 3 2 1หมดเวลาครับ ตัวเลือกของน้องๆเนี่ยเลือกตัวเลือกไหนครับ
ขดลวดค่ะ
ทำไมถึงเลือกขดลวดอะครับ
ขดลวดเป็นโลหะครับ แต่มันจะมีอย่างหนึ่งของขดลวด ซึ่งเป็นฉนวนไฟฟ้าทำให้ไฟฟ้าไม่ไหลผ่านได้เป็นบางแค่นิดเดียวครับทำให้เกิดความร้อนทำให้เกิดแสงสว่างขึ้นครับ
แต่ปากกาปลายปากกานี่ก็เป็นโลหะเหมือนกัน
เป็นโลหะใช่
แต่ด้ามปากกา
มันเป็นพลาสติก
ฉนวนไฟฟ้า
เป็นฉนวนไฟฟ้า
พลาสติกเป็นฉนวนไฟฟ้า
แล้วทำไมถึงไม่เลือกเทียน
เพราะเทียนว่าถ้ามันเกิดความร้อนขึ้นก็จะละลายเลยครับ มันไม่เกิดไฟได้ครับ
เฮ้ยนี่มีเหตุผลนะอ่ะมางั้นเรามาพิสูจน์กันเลยครับ
เริ่มจากตัวเลือกที่น้องไม่ได้เลือกก่อน จัดการเลย
ทำดูเป็นไง
สำเร็จแล้วยังไงต่อยังไงต่อ คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับอันนี้
อ่า
ไม่ติดครับ
ไม่ติด
ไม่ติดแล้วอย่างอื่นจะเกิดอะไรขึ้นไหม
เทียนละลาย
เทียนละลาย
เทียนละลายละลายไม่ได้เลยมาดูกันมา เกิดอะไรขึ้นไหมครับ
ไม่
ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเทียนไม่ใช่นะฮะ
ตัดออกไปหนึ่ง
มาลองอีกตัวเลือกหนึ่งที่น้องไม่ได้เลือกนั่นก็คือ
ไส้ปากกาครับ
ไส้ปากกาครับ
อันนี้หัวปากกานี่หัวปากกา
โอเค ครอบได้ไหมฮะ ได้นะ โอเคไฟลงนะครับ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลย งั้นเอาตัวเลือกสุดท้ายที่น้องเลือกมาเลยครับ ลองดีดดูครับ โอเคได้ไม่ได้
เย้
โอ้โห แบบนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่อันใหญ่เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับน้องคิดว่า
นี่
มันจะละลายละลายเร็ว
มันจะละลาย